สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อ,อง KP Business and Study Coaching ขอมือนีหลังจากที่อ่านจากเนื้อความจึงมาสรุปบันทึกสัน้นเป็นวิดีโอสัน้นเพื่อจะเป็นทิศทางในการ บันทึกและนำไปปฏิบัติให้ได้โดยเท่าที่จะเป็นไปได้นะวันนี้จะมาว้าถึงสิบวิธีที่จะหักษา,าทัศนคติทางบวก จะมีอย่างอันลองไปเบิ่งตัวที่หนึงจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้นะสำหรับวิธีที่หนึ่งเอินว่าเริ่มการบันทึกความกระตันยู่ ราะว่าบางครั้งแต่ละวันเฮาได้หับคมหักแนวใดได้บันทึกไว้ซึ่งจะมีเรื่องราวดีๆเฮาคิดถึงแต่เรื่องดีสิ่งที่เฮาได้กระทําไปและเฮาได้หับคมหักคมอุ่นจากครอบครัวมู่เพื่อนเพื่อนผกซึ่งจะช่วยให้เฮามีทัศนคติทางทางบวกได้ ขออวิธีที่สองคือวิธีที่ดูแลตัวเองทุกวัน t o yourself to some self care every day ว่าเราจะฝึกทางด้านาสุขภาพจิตและทางกายในสปอร์แมนสันหาเกี่ยวกับสิ่งใดที่เราหมากักมักอ่านเรื่องบอกหรือว่าฝึกฝึกอย่างฝึกอ่านเรื่องฝึกอ่านฝึกฟังฝึกอ่านเนื้อความดีๆหรือว่าฝึกกิจกรรมอย่างที่เราควรจะเป็นการมาก ในไปจำบวัด nee, ทีที่3ก็คือการเหตุการาาเหตุให้ทุกๆเร้าเริ่มต้นด้วยความาเข้มแข็งหมายความว่า,ายกตัวอย่างเฮาเคยตื่นบกปกติแล้วเฮาพยายามตื่นไว้ก่อนสนั้นเฮาเฮาจะมีการตั้งใจหรือโบหีบเพ่งฟาวสนั้นจะไปเวียกด้วยความเกินว่า ผมตั้งใจและตัดล้างเปลี่ยนเพื่อเขาจะได้มีสิ่งที่เห็ดแนวใหม่และเขาจะได้นอนไหวและเขาจะาได้ตื่นไหวและมีกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งจะเห็นให้เขาช่าวยให้เขาสร้างเหียนหูสิ่งใหม่ข้อที่4วิธีที่4ก็คือ หลีกเว้นการการข่าวเว้าสุบสิบนะเพราะว่าบางครั้งถึงเรื่องจะปะเป็นจริงหรือเป็นจริงเพราะว่ามันอาจจะเทศดให้ควมบ่ถึกต้องตามมาฉะนั้นอเอาควรจะหีเว้น ในการที่จะใช้เวลาเพื่อจะไปเบ้าเรื่องราวให้หลายโพดเกินไปนวิธีที่5หมายก็ว่าบริโภคบริโภคเรื่องที่ตลกให้หลายขึ้นเพราะว่าเสื้อว่าจะเป็นยาชนิดหนึ่งเพื่อช่วยให้สุภาพจิตแจ่มใส ซึ่งอาจจะเห็นให้เอามีการเปนว่ามีแนวคิดที่ดีขึ้นนะวิธีที่6คือ,อจงพักผ่อนแเทหมายว่า,าบางท่านส่วนหลา,า่หลังจากเลิกเวียกแล้วก็สอดเวลาพักผ่อนอยู่บ้าน บางท่านจะมักหอบ,หอบเอกสารหรืออเวียกเพื่อเหตุต่อแบบยุงย่งยากฉะนั้นมันอาจจะเป็นเวลาที่บอที่ถือกฎหมายที่เขาจะต้องได้พักผ่อนยกตัวอย่างว่าถ้าหางโปรแมนเวียกด่วนพยายามเฮตให้ตัวเองว่างๆฉะนั้นจะได้มีเวลาพักผ่อนวิธีที่7ก็คือว่ามี บางสิ่งอย่างที่จะต้องอกระทำะหลังจากเลิกเบียกซึ่งว่าเขาจะต้องบอกว่าจะเป็นกิจกรรมเพื่อว่าสร้างการบันเทิงกิจกรรมสิ่งที่เหตุย้ำว่างหรือว่าต้องมีเวียกใดหนึงที่จะเหตุข้อที่8 ฝึกสมาธิซึ่งาบางท่านอาจจะมีความนะกังวลในการเฮ็ดเวียกอยู่ท่ามกลางกบดันเวียกมาเมื่อยแล้วฉะนั้นจะเป็นการรุดพ้นความตึงเครียดโดยการที่ว่าฝึกการสมาธาิวิธีที่เ้าเน้น หมายความว่าเน้นขนระยะยาวๆๆแทนให้ผลระยะสัน้นบางครั้งในการเฮ็ดเบียกบางอย่างมีซึ่งสิ่งที่เกินว่าบวเข้าห้องหอยกันบวเข้าห้องหอยฉะนั้นเฮาจะมักบางครั้งต้องได้ควบคุมอารมณ์เพื่อเฮาจะจะบเป็นการ ป้องกันเพื่อว่าสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นการสร้างาทัศน้คติทางโลกอ้อมหอมตัวเราเองดนั้นสำคัญวิธีที่สิบวิธีที่สิบนี้มันฟังเพลงหรือดนตรีที่เหมาะกับอารมณ์ของเจ้าจากผลการวิจัยก็เปิดเผยว่า การฟังเพลงที่ถือกับอารมณ์ของเจ้าจะส่วยส่งเสริมอารมณ์ของเจ้าให้แจ่มใสใหอ้อยู่ในการเบิกบานซึ่งเป็นผลต่อการเสริมสร้างการหักษาทัศนคติทางบวกไว้ได้ผ่านไปก็เป็นการรวบรวมบรดา วิธีสำหรับการทักษาทัศนคติทางบวกซึ่งเอามาจากแหล่งข้อมูลที่มีลิงก์อยู่ข้างลูกวิดีโอนี้ฉะนั้นถ้าขอ้อใดปฏิบัติใดถือสำคัญถือว่าเป็นการบันทึกวิดีโอไว้ฉะนั้นฝากไว้